เดเต็ดบอสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์นะครับ ตลาดนั้น play out ออกมาตาม scenario ที่ สาม นั่นก็คือตลาดนั้น return ดูช้า สามสิบ นาทีจะเห็นชัดกว่า ยูโรนั้น back กลับขึ้นไปที่ balancing area นะครับ ที่มัน break down ลงมา แต่อย่างไรก็ตามยังติดอยู่ใต้ เอช วี เอ็น สองหนึ่งแปดเจ็ดสอง แล้วตอนนี้ real time ตลาดก็ยังติดอยู่ใต้ เอช วี เอ็น นะครับ แต่อย่างไรก็ตามยังเทรดอยู่ที่ area balancing area low นะครับ ซึ่งเคยเป็น area balancing breakdown มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ยูโรนั้นมาเทรดอยู่ที่ main inflection point นั่นก็คือปฏิกิริยาการ test initial support ซึ่งเป็น balancing area low กับ เอช วี เอ็น แล้วก็ initial resistance zone ผลมันออกมาเป็นยังไงเนี่ย มันจะช่วย set intraday bias ให้เราวันนี้นะครับ รวมถึง bias ในสัปดาห์นี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ โอเค ไปดู scenario กัน ตราบใดก็ตามนะครับ scenario ที่ หนึ่ง ที่ยูโรนั้นยังติดอยู่ใต้ initial resistance zone โดยเฉพาะอย่างยิ่ง resistance level สองหนึ่งเจ็ดสี่เก้า มีสิทธิ์ที่จะกลับลงมาพยายาม break initial support นะครับ ซึ่งถ้า break แล้ว hold อยู่ใต้ initial support มีสิทธิ์ที่จะกลับไปเป็น balancing breakdown pattern เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า break แล้ว hold ก็มีสิทธิ์ที่จะ expand range ลงสู่ support zone ด้านล่างนะครับ อาจจะลงไปถึง low ของวันศุกร์เลยก็ได้ที่ สอง support zone นี้ ซึ่งอย่างไรก็ตามทีนะครับ น่าจะมี reaction พอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ support zone สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง สองหนึ่งศูนย์แปดสี่ แต่ถ้ายังลงมาไม่ถึงนะครับ ตราบใดก็ตามที่ hold อยู่ใต้ initial support การเทรด long side ถือว่ามีความเสี่ยง ควรโฟกัสไปในการ short เท่านั้นนะครับ นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ส่วน scenario ที่ สอง ถ้าหากว่า back กลับไปนะครับ แล้วสามารถ break เอช วี เอ็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง break แล้ว hold อยู่เหนือ initial resistance zone จะมีสิทธิ์สูงมาก ที่นี่จะกลายเป็น fail breakdown pattern นะครับ ซึ่ง fail breakdown pattern เป็น bullish pattern จากจุดนั้น ยูโรสามารถ back up กลับขึ้นไปสู่ resistance zone ด้านบนๆได้นะครับ โดยที่น่าจะมี reaction ที่ขอบบนนะครับของ Balancing area ก็คือที่ resistance zone สองสองสี่ศูนย์แปด ถึง สองสองห้าหนึ่งสาม นะครับ ในอนาคตจะ break out หรือไม่นะครับ แต่ตอน first test เราน่าจะเห็น reaction ในระดับหนึ่งนะครับที่ resistance zone นี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ยูโรนั้นเทรดอยู่ที่ inflection point ผลของการ test initial resistance zone และ initial support มันน่าจะนำมาซึ่ง range ที่ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย real time test initial support อยู่ผลออกมาเป็นยังไง ถ้าสามารถเบรกได้ตลาดน่าจะ expand range ลง downside ค่อนข้างดี แต่ถ้าพยายามเบรกแล้วเบรกไม่ได้ หรือแม้แต่พยายามเบรกแต่ว่ากลับขึ้นไปนะครับ กลายเป็น fail break down เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ reverse back up กลับขึ้นด้านบนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือ market context ก่อนที่ London session จะเปิด ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ